เรอัลมาดริดจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจริงเหรอ ข่าวนี้นะครับมันเริ่มมาจากมุนโดเดปอร์ติโบสื่อจากแดนกระทิงดุได้รายงานว่ามีแผนชิ่งหนีลีกสเปนย้ายไปเล่นให้กับลีกอื่นโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกของอังกฤษหลังไม่เห็นด้วยกับลาลีกาที่ทำข้อตกลงเรื่องแผนการขายส่วนแบ่งให้กับกลุ่ม CVC Partner และขู่ที่จะยื่นฟ้องด้วยแถมมุนโดเดปอร์ติโบยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรของเรอัลมาดริดมองเห็นว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่เหมาะกับราชันชุดขาวหากว่าไม่เล่นให้กับลาลีกาแล้วเพราะจะได้เงินมากกว่าการย้ายไปเล่นให้กับบุนเดสลีกาเยอรมันหรือเกาโชเซรีอาอิตาลีหลังจากมีข่าวออกมาเช่นนั้นนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้ออกมาแถลงการตอบโต้ถึงประเด็นนี้ว่าจากข้อมูลที่ตีพิมพ์ในวันนี้โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์มุนโดเดปอร์ติโบซึ่งระบุว่าสโมสรของเราศึกษาความเป็นไปได้ในการย้ายจากลาลีกาไปพรีเมียร์ลีกนั้นเรอัลมาดริดต้องการยืนยันว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเท็จไร้สาระและเป็นไปไม่ได้มันแค่ตั้งใจรบกวนอีกครั้งก็เท่านั้นนั่นแหละครับคือแถลงการจากเรอัลมาดริดที่ออกมาตอบโต้ถึงประเด็นที่ว่าพวกเขาเนี่ยมีแผนที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบาร์เซโลนาทีมคู่ปรับตลอดกาลของเรอัลมาดริดก็เคยมีข่าวแนวๆนี้เช่นกันโดยอยู่ในช่วงที่โจเซฟมาเรียบาโตเมลยังเป็นประธานสโมสรให้กับบาร์เซโลนาอยู่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเกิดแคว้นคาตาลุญญาแยกตัวเป็นเอกราชได้แล้วแล้วก็บอร์ดบริหารของทีมก็จะหารือถึงความเป็นไปได้ในการเลิกเล่นให้กับลีกลาลีกาสเปนซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าพวกเขานั้นจะไปเล่นในลีกไหนและก็หนีไม่พ้นครับถูกเชื่อมโยงกับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เพราะว่าลีกอังกฤษเนี่ยเป็นลีกที่ได้รับความนิยมมากๆเงินก็จะได้เยอะขึ้นและที่สำคัญแฟนบอลจะได้ความมันไปเต็มๆแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะอยากให้เรอัลมาดริดหรือว่าบาร์เซโลนาย้ายไปเล่นพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ